และในขณะเดียวกันก็มีการเตรียมการ
คุยก็ ก็ต้อง control แต่ใช้ช่องนี้ช่องเดียวที่ที่ที่พูดแล้วพูดกันยาวไม่มีคนอื่นแทรกนะในช่วงนั้นแล้วทุกคนก็รู้กติกาแล้วแบบพูดไม่ต้องไปแทรกให้พูดนี่นะเฮ้ยนี่ดีนะนี่เขารายงานสดอย่างเงี้ย ครับการเป็นนี้ครับ
การแถลงข่าวนะคะ ขอให้ทางบริหารของเราเนี่ยชี้แจงข้อเท็จจริงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมระงับเหตุเนี่ย พี่เป็นพนักงานปฏิบัติงานกะของโรงงานนะครับเข้าไประงับเหตุแล้วก็ตรวจสอบ
ถ้ามันมีก๊าซอะไรที่มัน
ให้ร้องเรียนเข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งทีมขึ้นเพื่อศึกษาผลกระทบต่อชุมชนต่างๆต่อไปครับ
การชดเชยเกิดความเสียหายกับรถหรือกับสุขภาพ อย่างอย่างไรบ้างครับ เป็นกรรมการผู้จัดการท่านจะแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงได้บ้างครับ
เราก็จำลองให้นักข่าว ถามเพื่อเอา key message ออกจากเราไปถึงปุ๊บสวัสดีครับขอโทษสำหรับเหตุการณ์หรือขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น